อ้าวอันนี้แม่นโยกแหลกแหกมัน ไหวว่อยกคู่ เพิ่นว่าเลี้ยนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่เฮ็ดหน้าก็ย่อมปั้นผู้กีกับปูย่อมมีว่าปูศาสตร์นี่ก็ย่อมมีเหลี่ยมมีลาย บัดนี้เพิ่นจังว่าสิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกวางมายามมังบัดว่าเขาขึ้นเราจังเห็นเจ้า ว่าเถื่อ เดียว เพิ่นว่าอดสะแงนกินข้าวว่าตังขิงเด้อคนฟังอดสะแงนกินลิงตังกะตายอดสะเบิ่งผู้ให้ว่าซ้ำพอผู้เพิ่น เดียว เพิ่นว่าเป็นสีนี่ต้องฟังผู้สอนสั่งเด้อคนฟังเพิ่นว่าเป็นสีนี่ต้องฟังผู้สอนสั่งมันจังดีอยู่ใดพ่อผู้เจ้า ผู้เพิ่น สอน ขึ้นมายกแรกแหกหมานถือโอกาสนี้สิบนิ้วของกับผมอนุรักษ์เสียงสนั่นปอนบหาไหวหาระลึกหาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปูมาเหสักรักบ้านรักเมืองเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าภูมิ ผู้ตาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าฐานพร้อมทั้งดวงวิญญาณที่หลวงหลับดับขันไปแล้วลูกหลานนี่บ่ได้ความบ่ได้กายดอกแม่สาธุเรือลำไฟโลกก็จะให้เป็นกรรมเด้อพ่อเด้อ ใช่ล่ะ มาเด้ออีแม่อยู่ฟังทั้งพี่เด้อแม่ อันเขาซ้อยนั่นก็ได้ซ้อยนี่ก็ได้เด้อแม่มีอยู่สองกลุ่มนี่นะห่านสินั่งฟังได้ ฉะนั้นแล้วพวกอาเจียมถือเถ่าเจียมเจ้ายืนอย่าประบึงโตเป็นคนผู้น้อยย้ำสีโศกสีต้อยต้องมีคู่มีบาต้องกะไหวเบาหาเถือทุนมันจังแม่น นี่ล่ะเพิ่นมาลูกเต้าเรื่องคุณพ่อคุณแม่นี่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกสิเรื่องคุณครูบาอาจารย์นี่เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่ก็บ่ตายดอกแม่ไปใส่บ่เออตั้งแต่หมู่ยาสุภากันโลเฮ็ดผิดเหตุผิดก้องเฮ็ดไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าไปสิบอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนนำพ่อ เพิ่นว่าก่อนำครู ผู้ใดดูผู้นั้นใดเถิดคุณไว้ จังแม่น ดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจังนั้นจังนี้ทุกทุกอย่างบ่เคยเสียหรอกพ่อเอ้ยฉะนั้นกับผมบ่ไปลืมคุณครูสิเถิดทูลบูชาไว้บ่คือคุณลังคนเพิ่นสอนมาให้ดีแล้วลืมความหลังว่าตั้งเที่ยง ลำจนมีชื่อเสียงโลกไปสอนให้แต่เขาโอ้ยความเบาเพิ่นอยู่ ราว ฉะนั้นกับผมนี่ละบ่ได้เว้าก้าวเล่าดูถูกให้เสียหายดอกพ่อเอ้ยลาสาธุสาธุสาธุเด้อ ลำมือนี้คุณของพ่อ คำปนในแนมน้ำสองทางให้เห็นแจ้ง ไล่เป็นแสงว่าเทนไต เป็นแสงไฟแจ้ง สว่าง ไล่คุณพ่อมานำทางเป็นแสงไฟว่าส่องแจ้งไว้ลำแล้ว ให้มวนนี้ให้คนยอง ว่ามวนดีพอคนเอ้ยโอ้ยลัน นา สาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ พี่น้องผู้นางฟังร้องฟังล่ำร่วมไปถึงทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาสุขุสุขคนเมื่อนี้พรใดที่บ่ล้ำคำใดที่บ่เลิศพรใดที่ประเสริฐขอบังเกิดแก่พ่อแก่แม่แก่พี่แก่น้องแก่ทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาเบิดสุขุสุขคนเสียงปรบมือสวดๆให้กับทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาแน่ครับ